ณ แผ่นดินถิ่นนี้คือด้ามขวาน เกิดตำนานการต่อสู้ผู้เลื่อมใส เกิดนักรบประชาชนเมืองคนดี ที่ยอมพลีชีวิตอุทิศตนสายน้ำตาปี แม่น้ำสายหลัก หัวใจของชาวสุราษฎร์ธานี ยังคงไหลเรื่อยไปตามกาลเวลา สายน้ำสีครามเริ่มต้นจากลำน้ำเล็กๆจากยอดเขา ไหลผ่านดงเคียนซา ผืนป่าดงดิบที่ยิ่งใหญ่ผืนหนึ่งของภาคใต้ท่ามกลางเสียงกระซิบแห่งตาปี จึงมีเสียงเล่าขานตำนานการต่อสู้นักรบแห่งลุ่มน้ำตาปี แทรกขึ้นมาจากสาขาลำน้ำสายเล็กๆ นามว่าคลองบางปะ หย่อมพื้นที่ป่าสีเขียวขนาดใหญ่กลางคลองป่าหมู่ที่ ห้า ตำบลบ้านเสด็จ อำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานี กลายเป็นป่าดงดิบผืนเดียวและผืนสุดท้ายที่ยังคงเป็นดงเคียนซาไว้อย่างดีเยี่ยม ศูนย์การเรียนรู้และท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ประวัติศาสตร์ค่าย ห้าหนึ่งสี่ สรป.ค่าย ห้าหนึ่งสี่ เกิดขึ้นจากความร่วมมือร่วมใจของผู้ปฏิบัติงานนักรบและมวลชนแห่งค่าย ห้าหนึ่งสี่ หรือ สดสอง เมื่อ พ.ศ. สองห้าสี่แปด โดยสหายเพลิง ได้บริจาคที่ดินกว่า สิบ ไร่ เขตตำบลบ้านเสด็จ อำเภอเคียนซา มูลค่านับล้านบาท ซึ่งในอดีตเคยเป็นที่ตั้งค่ายของ ทปท.กองทัพ ห้าหนึ่งสี่ มาก่อน และยังคงสภาพป่าดงดิบเขตร้อนที่สมบูรณ์ไว้อย่างดีเยี่ยม ให้เป็นสมบัติของส่วนกลาง สหายและมวลชนเขตงาน ห้าหนึ่งสี่ ร่วมกับสานต่อความต้องการของสหายเพลิง ด้วยการจัดสร้างศูนย์อนุรักษ์เรียนรู้ขึ้น โดยด้านหนึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้ธรรมชาติของสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศของระบบนิเวศป่าเขตร้อนชื้น อีกด้านหนึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์การต่อสู้กับนักรบและมวลชนแห่งลุ่มน้ำตาปี ได้มีการจัดสร้างค่ายจำลองขึ้นมีทั้งโรงเรือนส่วนบุคคล โรงเรือนรวม โรงพยาบาล โรงครัว ห้องสุขา สนามกีฬาเพื่อบ่มเพาะให้มวลชนตระหนักถึงคุณค่าของธรรมชาติ และความสัมพันธ์ของจิตสำนึกของผู้กล้าในการต่อสู้ กล้าเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวม การเคลื่อนไหวทางการเมืองและต่อสู้ด้วยกำลังอาวุธของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย พคท กล่าวไว้ว่าปิดฉากลงตั้งแต่หลังปีพุทธศักราช สองห้าสามศูนย์ เป็นต้นมา กลายเป็นตำนานด้านหนึ่งในประวัติศาสตร์สังคมไทย พคท มิใช่ผู้มีเจตนาร้ายแต่แผ่นดินไทยอย่างที่ถูกประณามว่าเป็นผู้ก่อการร้าย แต่ความจริงเป็นเหตุที่พวกเขาเข้ามาร่วมการปฏิวัติด้วยความรักและหวงแหนปิติกุล ใฝ่ฝันและจะสร้างสังคมที่เป็นธรรมปราศจากการเอารัดเอาเปรียบ และมีจำนวนไม่น้อยที่เข้าร่วมการต่อสู้เพราะถูกกดขี่ข่มเหงจากเจ้าหน้าที่รัฐ พวกเขาส่วนใหญ่เป็นลูกหลานเกษตรกร ชาวนา ชาวไร่ ชาวสวนยาง ตลอดจนนักเรียน นิสิต นักศึกษา ซึ่งเป็นอนาคตของชาติปรารถนาดีต่อแผ่นดินถิ่นเกิด และตัดสินใจที่จะต่อสู้ด้วยวิธีของพวกเขา ห้าหนึ่งสี่ เป็นรหัสเรียกเขตงานเคลื่อนไหวของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย พคท พื้นที่ภาคใต้ตอนบนช่วงปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ซึ่งแบ่งเป็นสามเขตงาน ส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่สุราษฎร์ธานี อักษรย่อ สด อันประกอบไปด้วย สดหนึ่ง รหัส ห้าศูนย์แปด ศูนย์กลางของเขตงานอยู่ที่ฐานที่มั่นบนเขาช่องช้าง เทือกเขานครศรีธรรมราช ด้านทิศตะวันตกติดอยู่เขตบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี รับผิดชอบการเคลื่อนไหวในเขตเคลื่อนไหวบ้านนาเดิม บ้านนาสาร และอำเภอเวียงสะ บางส่วนไปเชื่อมต่อกับพื้นที่เคลื่อนไหวของคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเขตนครศรีธรรมราช ทางทิศใต้ของอำเภอฉวางและทิศตะวันออกของเขตกรุงชิง เนื่องจากฐานที่มั่นของเขตงาน สดหนึ่ง อยู่บนเขาจึงมักถูกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าฝ่ายเขา บางครั้งจึงเรียกค่าย ห้าศูนย์แปด อีกชื่อหนึ่งว่า บี ห้า สดสอง รหัส ห้าหนึ่งสี่ ศูนย์กลางของเขตงานอยู่ในผืนป่าที่มั่น เขตป่าดงเคียนซา สดสาม รหัส ห้าหนึ่งหนึ่ง ศูนย์กลางของเขตงานอยู่ที่ฐานมั่นบนเทือกเขานครศรีธรรมราช ด้านทิศเหนือสุดของอำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี พื้นที่งาน สดสอง หรือ ห้าหนึ่งสี่ ในอดีตคือผืนป่าเคียนซา ป่าดงดิบขนาดใหญ่ เทียบได้กับดงพญาไฟของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า พคท.เริ่มส่งผู้ปฏิบัติงานจากฝ่ายเขา ห้าศูนย์แปด หรือ บี ห้า ข้ามแม่น้ำตาปีมาสืบสภาพเขตอำเภอเคียนซา และส่งผู้ปฏิบัติรุ่นแรกเข้ามาเคลื่อนไหวมวลชน ด้วยกลยุทธ์ปรับทุกข์ ผูกมิตร ร่วมสุข ร่วมทุกข์ ร่วมศึกษากับมวลชน จนได้รับการยอมรับจากมวลชนอย่างกว้างขวาง หอมระพือไปทั่วดงเคียนซา ประกอบกับกระแสการต่อสู้ของนักศึกษา นิสิต ประชาชนในเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา พุทธศักราช สองห้าหนึ่งหก ยิ่งทำให้กระบวนการปฏิวัติเติบโตขึ้น มีการจัดค่ายทหาร ค่ายการผลิต หน่วยพลาธิการ โรงเรียนการเมืองการทหารขึ้นตามจุดต่างๆ รอบค่าย ห้าหนึ่งสี่ สดสอง หรือค่าย ห้าหนึ่งสี่ เป็นพื้นที่ที่มีลักษณะพิเศษแตกต่างจากค่ายหรือที่ตั้งทางทหารในเขตงานอื่น เพราะเป็นเขตงานเดียวของ พคท.ที่ตั้งอยู่ในที่ราบใกล้ใจกลางอำนาจรัฐ ค่ายทุกค่ายของเขตงาน ห้าหนึ่งสี่ สามารถเข้าถึงได้สะดวกด้วยพาหนะทุกชนิด เขต ห้าหนึ่งสี่ จึงกำหนดเข็มมุ่งของงานไว้ที่มวลชนเป็นหลัก งานแนวร่วมและงานเศรษฐกิจเป็นเข็มมุ่งที่สำคัญของเขตงาน ห้าหนึ่งสี่ เพราะในขณะนั้นพื้นที่ดงเคียนซา มีบริษัทเอกชนเข้ามาทำธุรกิจจำนวนมาก ทั้งการตัดไม้ การสร้างป่าสงวน และการสร้างสวนปาล์มน้ำมัน การแสดงบทบาทเป็นคนกลางรักษาผลประโยชน์ให้กับประชาชน แก้ปัญหาความขัดแย้งกับนายทุน จนเป็นที่ยอมรับของทั้งสองฝ่าย ในส่วนของกองทัพ ห้าหนึ่งสี่ มีการจัดตั้งฝ่ายผลิต ตั้งเล้าไก่ คอกหมู ตัดหวาย ผลิตสินค้าการเกษตรส่งไปขายในเมือง เพื่อหาทุนสนับสนุนกองทัพ ขณะเดียวกันก็ตั้งค่ายการผลิตหรือค่ายพลาธิการ ทำการเพาะปลูก ทำไร่ทำสวนยางของตัวเอง เพื่อจะไม่รบกวนมวลชนเกินไป การทหารในเขต ห้าหนึ่งสี่ กลายเป็นการรบที่ไม่มีแนวรบ ไม่มีแนวหน้า ไม่มีแนวหลัง ทปท เขต ห้าหนึ่งสี่ ใช้การรบแบบจรยุทธ์ เป็นหลักมวลชน เป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็ก ที่แท้จริงสามารถต้านการลอบปราบของศัตรู เพราะเหตุใดประชาชนจึงให้การต้อนรับกับพวกเขาเหมือนเป็นญาติสนิทของเขา หน่วยงานทุกหน่วยงานประกอบด้วยผู้ปฏิบัติงานและผู้ควบคุมดูแลให้การงานเป็นไปได้ตามแนวทางและนโยบายของพรรค ทหารมีหน้าที่ควบคุมกันสหายในหน่วยงาน สิ่งที่ขาดไม่ได้คือหมอและพยาบาล นอกจากเยียวยารักษาคนในหน่วยงาน ก็ยังมีหน้าที่รักษาประชาชนที่เจ็บไข้ได้ป่วยอีกด้วย ประการที่สอง เป็นที่ทราบกันดีว่าอำเภอพนม บ้านตาขุน เคียนซา พระแสง และชัยบุรี สมัยนั้นอยู่ไกลความเจริญมาก เลยกลายเป็นเมืองเถื่อน โจรผู้ร้ายมีมาก วิธีการปราบปรามโจรผู้ร้ายของเรามีตั้งแต่ กล่าวตักเตือนสองครั้งสามครั้ง ส่วนมากยอมกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีมีส่วนน้อยที่ดื้อรั้น ภายในเวลาไม่กี่ปี โจรผู้ร้าย การปล้นฆ่า มือปืนรับจ้างค่อยๆหายสาบสูญไปจากแผ่นดินห้าอำเภอ ประชาชนอยู่เป็นสุขไม่ต้องหวาดระแวงอีกต่อไป ประการที่สาม อำเภอดังกล่าวเป็นที่รวมตัวของคนหลายท้องที่แบ่งเป็นกลุ่มๆ เราทำหน้าที่เป็นคนกลางปรองดองกัน ประการที่สี่ คนที่ไม่มีที่ดินทำกิน ไม่มีที่อยู่อาศัย ผู้ปฏิบัติงานจัดสรรที่ดินให้ชาวบ้าน ช่วยกันลงแขกปลูกบ้าน ไม่มีข้าวจะกิน เราก็ให้หยิบยืมก่อน เมื่อตั้งหลักปักฐานได้แล้วค่อยใช้คืนทีหลัง ประการที่ห้า ลูกหลานไม่มีโรงเรียน เรียนหนังสือ เราสร้างโรงเรียนอนุชนแดงไฟแดงไฟหลามทุ่งขึ้นมาสอนให้ ทำให้เรากลายเป็นคนฉลาดรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ยิ่งศึกษายิ่งรู้ยิ่งเข้าใจ คนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ก็พยายามร่ำเรียนจนเขียนได้ หลังเสร็จฤดูเก็บเกี่ยวแล้วเรายังสามารถสร้างฉางข้าวใหญ่ไว้ที่ไร่ยาว บรรดาลูกหลานของสหายทั้งหญิงและชายถูกศัตรูข่มเหงคุกคามขึ้นเรื่อยๆ จนต้องละทิ้งบ้านช่อง จำนวนคนในกองป่าจึงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ที่พักบ้านไร่ยาวจึงดูคับแคบและแออัด พรรคจึงโยกย้ายไปสร้างค่ายใหม่ห่างออกไปสี่กิโลเมตร ไร่นี้รวมเป็นผืนเดียวกันกับไร่ของชาวบ้านตรงกลาง ตรงกลางไร่มีขนาดหนำใหญ่ จุคนได้หลายสิบคน สิ่งปลูกสร้างภายในค่ายมีโรงครัว ศาลาชุมชน บ้านสำหรับสหายที่มีครอบครัวแล้ว ส่วนสหายทั่วไปบางคนยกเป็นแคร่ใหญ่ แคร่เล็ก คนขี้เกียจหน่อยก็ปลูกเปลนอน ค่ายนี้เราสร้างลานสนามขึ้นเป็นครั้งแรก สหายตัดเอาลวดไม้กลมๆขึ้นมาเป็นม้านั่ง ตลอดความยาวทั้งสองข้างสนาม หลังจากกินข้าวมื้อเย็น พวกเราก็พากันมานั่งบนม้ายาวนี้พูดคุยเสวนาเฮฮาเป็นที่สนุกสนาน ก่อนค่ำจัดให้มีการรายการบันเทิงและการละเล่นต่างๆ เป็นประจำภายใต้แสงตะเกียงเจ้าพายุที่ให้ความสว่างไสว ฝ่ายนำได้เรียกประชุมแจ้งให้ทุกคนรู้ว่าพรรคจะจัดตั้งกองทัพขึ้นเพื่อเป็นรากฐานปฏิวัติที่ขยายตัวออกไป กองทัพเป็นสิ่งใหม่สำหรับทุกคน เมื่อก่อนมีที่ดินคนละเก้าไร่ยี่สิบไร่ ทำแต่ไร่แต่นามาวันนี้เรากำลังจะกลายเป็นเจ้าของกองทัพที่เราสร้างขึ้นมาด้วยมือของเราเอง เมื่อทางฝ่ายนำแจ้งกำหนดการวันนี้จัดตั้งกองทัพแน่นอนแล้ว เหล่าสหายแบ่งสรรหน้าที่กันคนละไม้คนละมือ จัดเตรียมงานอย่างขมักเขม้น ตกแต่งพื้นที่สนามเสียจนสวยงาม สร้างอัฒจันทร์ เขียนคำขวัญ จัดเตรียมเสบียงอาหาร อัฒจันทร์ถูกสร้างขึ้นอย่างสวยงาม สหายเอาเอาใบจากมาฉีกเป็นสองซีกทำเป็นซุ้มรูปโค้งตั้งโต๊ะไว้ตรงกลางสำหรับสหายกล่าวคำปราศรัย สองข้างอัฒจันทร์ประกอบด้วยธงค้อนเคียวและธงดาวแดงของกองทัพ ราวชั้นบนประดับรูปมาร์กซ์ เฮงเกล เลนิน สตาลิน และเหมาเจ๋อตุง ชายรูปมีคำขวัญขนาดใหญ่เขียนว่า ลัทธิมาร์กซ์ ลัทธิเลนิน ความคิดเหมาเจ๋อตุง จงเจริญ ตามด้วยคำขวัญ พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย จงเจริญ กองทัพปลดแอกประชาชนประเทศไทย จงเจริญ กองทัพ ห้าหนึ่งสี่ จัดตั้งขึ้นเป็นทางการแล้วนับเป็นก้าวแรกของการเดินทางไกลเท่านั้น ภาระข้างหน้าที่ต้องเผชิญยังยิ่งใหญ่และหนักหนาสาหัสกว่าที่แล้วมาหลายเท่าตัว แต่ด้วยความตั้งใจอันแน่วแน่ของสหายทำให้เราฝ่าฟันด่านแล้วด่านเล่า หลังจากจัดตั้งเป็นกองทัพแล้ว งานที่เน้นหนักยังคงเป็นงานเคลื่อนไหวปลุกระดม และจัดตั้งมวลชน แต่งานสู้รบก็ทำบ้างเป็นครั้งคราว หลังกรณีนองเลือด หก ตุลา พ ศ สองห้าหนึ่งเก้า